สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่โดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลการเอาใจใส่ของคุณคุณเป็นคนที่แคร์ใจกับเขาในความรู้สึกที่เราแคร์ใจเราแคร์ความคิดเราแคร์มุมมองเราแคร์ทัศนคติของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การที่เราขอหัวใจของเราคืนมาหัวใจที่เคยมีค่าหัวใจที่เราให้กับเขาในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาในความรู้สึกของเราหรือการกลับมาอยู่ในแบบเดิมในที่เดิมในมุมเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวปัญหามาเยอะแล้วกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่เทลงสายน้ำแห่งความรู้สึกไปแล้วความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าเสียใจปลดปล่อยพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เสียใจออกไปรับพลังงานของไพ่ความสุขความสมหวังจากดวงดาวคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครใครนะครับความรู้สึกเดียวที่คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น หรือเป็นการที่เริ่มต้นการเปิดโอกาสใหม่การรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรามีพลังงานไพ่ The Five of Cup นะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยคือความเศร้าความเสียใจความผิดหวังถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันเสียใจมีคนที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวดในวันนั้นในวันที่เรากลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกที่อยู่กับตัวของเราเองการดูแลการรักตัวเองมากขึ้นการแคร์ในวันหนึ่งที่เขาไม่รักเราในวันหนึ่งที่เขาหมดรักในวันหนึ่งที่เขาหมดใจก็สุดที่จะล้างก็สุดที่จะยื้อคนที่เปลี่ยนไปคนที่เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ผ่านมาในตอนนี้กำลังมีคนที่กำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวดและรู้สึกถึงความผิดหวังที่เคยทำให้คุณต้องเสียใจในวันนั้นมีไพ่ของการเดินทางการ take action การเดินหน้าก่อนการง้อก่อนหรือในเส้นทางเดินของเราเนี่ยมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหา มีทั้งความไม่เข้าใจ แต่คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาด้วยตัวของเราเองอยู่ตลอดเวลา ในวันที่คุณเดินถอย ในวันที่คุณถอยห่าง ในวันที่คุณจากลา มีคนที่กำลังคิดถึงสิ่งดีๆ วันดีๆ วันเก่าๆ ที่เคยมีร่วมกับคุณในวันนั้น ที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายอยู่ในวันนี้นะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดประสบการณ์ที่เติบโตขึ้นประสบการณ์แห่งการเพิ่มพูน ในปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเรียนรู้นิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้ว มีคนที่ในวันที่สิ้นสุด มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ในความเริ่มต้นในความรักด้วยกันความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเริ่มต้นที่อยู่ร่วมกัน เริ่มต้นที่ทำด้วยกัน ในสิ่งที่คุณมีแบบแผน ในสิ่งที่คุณกับเขามีแบบแผนและเป้าหมายที่เคยทำร่วมกันไว้ มีพลังงานไพ่ควีนอวาน ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความรู้สึกที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทรักจริง ให้ใจใครแล้ว คุณให้ใจเต็มที่ ให้ใจเกินร้อย ให้ความซื่อสัตย์ แต่ในสิ่งที่เขาไม่ซื่อสัตย์ ในสิ่งที่เขาไม่จริงใจกับเรา ในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาในมุมเดิม ในที่เดิม ในสิ่งที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองนะ ในสิ่งที่เรากลับมาแล้ว ในความรู้สึกในตอนนี้คุณอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องทุกอย่างของเขาคนนั้นที่กำลังทุกข์ที่กำลังเศร้าที่กำลังเสียใจอยู่ในตอนนี้ห้าดาบคือปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ หรือมีมุมมองมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือเป็นฝ่ายเขาที่เคยชนะในวันนั้นแต่กลับมาพ่ายแพ้กับความรักและความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขา The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดเหมือนใจที่ผูกพันเหมือนจิตที่ผูกมัดมีคนที่อยากกลับมามีใจที่ผูกพันมีความรู้สึกเดียวกันหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินความรักหัวใจระหว่างคุณกับเขายังสื่อสารกันได้อยู่มีคนที่กำลังเป็นห่วงคุณมีคนที่กำลังคิดถึงคุณมากในค่ำคืนนี้นะครับเป็นพลังไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยคือการเดินจากคือการหันหลังคือการจากลาในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นดีที่สุดแล้วในวันเวลาของเราในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่จะเดินมีคนที่กลับมายื้อมีคนที่กลับมารั้งมีคนที่กลับมาอ้อนวอนขอร้องขอคืนดีเจ็ดดาบคนที่ไม่ ไม่จริงใจคนที่ทำอะไรบางคนที่ให้ร้ายคนที่ว่าร้ายการที่มีคนที่ว่าร้ายเราผลการกระทำของคนที่ทำกับเรากำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะในวันที่เขารู้ใจว่าความพัดภาคหรือความภาครัก นี้มันเป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญใต้สำรับคือพลังงานไพ่การพิถีพิถัน คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ละเอียด คุณเป็นคนที่มีแบบแผน มีขั้นตอน มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีการจัดระเบียบเวลาและวันเวลาของคุณอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่เทพแห่งการทำนาย การทำนายการที่คุณเป็นคนที่ทำนายอะไรแล้ว หรือการที่คุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้ว คุณคาดการณ์ไว้ได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเดินออกจากมายามุ่งสู่ความเป็นจริง ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นความเป็นจริง และความเป็นไปในเส้นทางเดินมีทั้งสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ผิด สิ่งที่ถูกสิ่งที่ถูก มันมีสองด้านเสมอ แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกอยู่ตรงกลาง และเดินตามในเส้นทางเดินที่เป็นตัวตนของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การปฏิบัติตามคำแนะนำที่ดีของคุณเอง ความรู้สึกของคุณ เซนส์ของคุณ ลางสังหรณ์ หรือในสิ่งที่คุณมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่สื่อสารกับคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณได้ มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่กำลังโหยหา มีคนที่อยากกลับมา เป็นคนที่รู้ใจ เป็นคนที่คุ้นเคย เป็นคนที่รู้ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ มีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่รัก ความรู้สึกที่แคร์ ความรู้สึกที่ห่วงใย มีคนที่อยากบอกคำว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังแคร์คุณอยู่ เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขานั่งพูดคุยกัน ในวันที่เรารักกัน ในวันที่เราเป็นห่วงกัน ในวันที่เราอยากจะทำด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา ช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ในวันที่คุณเดินถอย ในวันที่คุณถอยห่าง ในวันที่เราห่างไกลกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles เก้าเหรียญความสดใส ความโสสวย รวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ หรือคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเยอะ หาเงินมาก หรือเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ในตอนนี้ของคุณ หรือในตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ตัวของเขาเอง ทำให้ตัวตนของเขากลับมาเท่าเทียมกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสองเด็กถือเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน มีพลังงานไพ่การเดินในเส้นทางเดินนี้ มีคนที่อยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินเดียวกับคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่ของ Six of Cups คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันเดิม คิดถึงสิ่งเดิมๆ คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยมีคุณในวันนั้น เขาอยากให้ความฝัน เขาอยากให้วันอดีต เป็นวันปัจจุบันที่เขาได้พบเจอกันในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณคอยเคียงข้าง มีคุณที่เป็นคอยคนที่ให้คำปรึกษา คนที่ให้กำลังใจ คนที่หัวเราะด้วยกัน คนที่ร้องไห้ด้วยกัน คนที่จะช่วยเหลือกันในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามเสียใจ มีคนที่จริงใจจะอยู่เคียงข้างเรานะ มีพลังงานไพ่ Eight of Pentacles สิ่งดีโอกาสดีโชคดี สิ่งใหม่ๆ โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า สิ่งดีโชคดี ในตอนนี้มีคนที่กำลังกลับมาไขว่คว้าโอกาสที่ได้ที่จะได้อยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งในสถานการณ์ Knight of Pentacles เป็นไพ่ของการวางแบบแผน ในวันพรุ่งนี้เขาไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน เขาอยากกลับมาพบเจอ อยากมีแบบแผน อยากมีเป้าหมาย อยากมีการกระทำที่เราทำด้วยกัน ในสิ่งที่เราหวัง ในสิ่งที่เราฝัน ในสิ่งที่เราสร้างอนาคต เป็นครอบครัวด้วยกัน มีไพ่ของ Devil เป็นพลังงานไพ่การกิเลสเป็นไพ่ของความรักความโลภความโกรธความหลง ความหึงหวง ความพันธนาการ มีคนที่แอบหึง มีคนที่แอบหวง มีคนที่แอบสืบแอบส่อง อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้ว เขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณไม่ยอมจากคุณไป ไม่ยอมให้คุณจากเขาไปไหนอีกนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของความนิ่งของคุณ คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อนแต่ในสิ่งที่เราไม่ผิด ในสิ่งที่เรากลับมาอยู่ในมุมของเรา ในตอนนี้มีคนที่กังวลกระวายใจ กลัวที่จะเสียคุณไป กลัวที่คุณจะไม่เปิดโอกาส หรือกลัวคุณที่จะไม่ให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำไป การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแล หรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Swords การฝ่าฟัน การเผชิญหน้าความร้อนรน ความร้อนใจ มีคนที่กำลังร้อนรน มีคนที่กำลังร้อนใจ มีคนที่เสียคุณไปไม่ได้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆทุกสิ่งทุกอย่างมันคืออดีตไปแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขากลับไปแก้ไขอะไรกับอดีตไม่ได้ในเรื่องราวที่เขายังค้างคาใจกับคุณมีหลายเรื่องราวที่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ Four of Cups ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เขาหวังไว้เขาอาจจะไปพบเจอคนที่ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้แคร์ความคิดไม่ได้แคร์ความรู้สึกทำเท่าไหร่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมีไพ่ของเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปหรือการบล็อกการติดต่อคนที่รักกันคนที่แคร์กันคนที่ทำเพื่อกันเขาแคร์กับความรู้สึกเขาแคร์กับความคิดเขาแคร์กับหัวใจเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใย The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระด้วยแรงอธิษฐาน ขอพรเขาอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดไปนะการตื่นรู้การคิดได้หรือการที่มีคนที่กำลังตื่นรู้มีคนที่กำลังคิดได้ว่าใครคือคนที่รักเขาว่าใครคือคนที่แคร์เขาว่าใครคือคนที่ห่วงใยกับเขามากที่สุดในความรู้สึกในตอนนี้ของเขากำลังกลับมาตกตะกอนแห่งความคิดว่าตอนนี้เขารักแต่คุณเขาเป็นห่วงคุณมากเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ในความรู้สึกอยากพบเจออยากเห็นหน้าอยากพูดคุยอยากกลับมาทำเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่คนที่รักคนที่แคร์ในความรักความสัมพันธ์ความรักคือการให้ความรักคือการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขและความสุขที่เราได้รับกลับมาจากคนที่รักจากคนที่แคร์จากคนที่ห่วงใยมีไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการหงุดหงิดการวาวุ่นการกังวลใจมีคนที่ปกปิดมีคนที่ซ่อนเร้นกับความรู้สึกที่เสียดายคุณหรือในความรู้สึกของเขามีแต่ความรักที่มีคุณในตอนนี้เขาแอบแฝงกับความรู้สึกที่มันรักคุณมากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแค่ไหนนะในตอนนี้เขากำลังทุกข์เขากำลังเจ็บปวดเขากำลังทรมานใจในวันที่ขาดคุณไปในวันที่ไม่มีอีกแล้วคนที่เคยรักคนที่เคยแคร์คนที่เคยพบเจอกันอีกมีไพ่ของห้าเหรียญห้าเหรียญคือความเหน็บหนาวคือความอ้างว้างคือความโดดเดี่ยวเขาไม่อยากจากคุณด้วย ความเสียใจเขาอยากจากคุณด้วยความผูกพันเขาอยากจากคุณด้วยความห่วงใยเขาอยากจากคุณด้วยการดูแลและ support ในเรื่องหัวใจและจิตใจซึ่งกันและกันนะครับในใจที่ผูกมัดคู่สัญญาคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่หวนคืนคนที่หวนกลับคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีไพ่ของ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นการพบเจอการมองตาแล้วรู้ใจการพูดคุยการพูดคุยจากความรู้สึกที่จริงใจความรู้สึกที่ออกมาจากสายตาที่วิงวอนที่ขอร้องที่เข้าใจที่ความรู้สึกของคุณกลับมากับเขาเป็นดังวันแรกที่เราได้พบเจอกันเขาอยากเจอคุณในทุกๆวันเขาอยากบอกคำว่าเขาแคร์คุณเขารักคุณเขาอยากกลับมาเพื่อความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยคนที่มีความเย่อหยิ่งคนที่มีความทรนงตัวของเขา เขากลับมายอมแพ้กับคนที่เคยรัก คนที่เคยผูกพัน คนที่เคยห่วงใย ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตามตื้อคุณตามง้อคุณ เขากำลังเปลี่ยนตัวตนของเขากลับมาเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณคุ้นเคย ที่เรารู้ใจกันมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกความรักและความห่วงใยคุณคือหนึ่งแห่งดวงใจและความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Ten of Swords ความเจ็บ ในวันนี้เขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณนี้มันเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ The Empress นะครับ The Empress คือไพ่ของการที่คนที่ดูแลคนที่ห่วงใย คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่พร้อมที่จะปกป้องในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้า ในวันที่เขาเสียใจ คุณจะไม่จากไปไหนจากเขา เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่ ไม่เคยเปลี่ยนไป เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขานะ มีพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะครับ เป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการมีกำแพง ความรู้สึกที่กลับมาใช้ความรู้สึกเดียวกัน การพูดคุยการเคลียร์ใจ การพูดคุยออกมาในหัวใจที่ชัดเจนในหัวใจแห่งความรู้สึกไปด้วยการสองไม้เท้าการติดต่อการสื่อสาร หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังส่งข้อความมาของ้อคุณขอโอกาสคุณ หรือเขากำลังแอบสืบแอบส่อง หรือกำลังมองภาพคุณมองรูปคุณอยู่นะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังมองเรื่องราวเก่าๆ มองเรื่องราวเดิมๆที่เคยมีคุณกำลังคิดถึงคุณหนักนะ มีพลังงานไพ่ในเจ็ด ถ้วยความฝันความหวัง มีความฝันมีความหวัง หรือมีคนที่กำลังแอบหวังแอบฝัน ให้ความฝันของเขาที่มีคุณเป็นความเป็นจริง เขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรก ได้พูดได้คุยได้ เหมือนมีมีการเล่าเรื่องและการหยอกล้อไปด้วยกันนะ หรือการที่มีเป้าหมายเดียวกัน มีความสุขไปด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในห้าถ้วยนะ ห้าถ้วย ถ้วยที่มันร้าว สิ่งที่มันแตกหักพังไป มันก็คงกลับมาเป็นดังเดิมไม่ได้ แต่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขาอยากกลับมาขอโทษ กับคนที่เคยรัก กับคนที่เคยแคร์ กับคนที่เคยห่วงใย เขาที่สุดในตอนนี้เขายอมแพ้ใจของคนที่รักของคนที่แคร์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ ใน The Chariot การเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางในวันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ แต่เขาอยากมีคุณเป็นคนที่คอยแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน คอยเคียงข้างไปด้วยกัน คอยอยู่ด้วยกันในทุกสถานการณ์ ในทุกเหตุการณ์ ในทุกสิ่งที่เราจะกำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาไปด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ รักก็ทุกข์ผิดหวังก็ทุกข์เสียใจและเจ็บปวดในความรู้สึกมีคนที่รู้แล้วรู้ว่าการพากแห่งความรักมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในวันที่เราไม่ได้พบในวันที่เราไม่ได้เจอในวันที่เราไม่ได้เห็นกันนะมีพลังงานไพ่ในเดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเขาอยากกลับมามีเป้าหมายเขาอยากกลับมามีความสำเร็จเขาอยากกลับมาอยู่ในเส้นทางเดินที่มีคุณเหมือนความอบอุ่นเหมือนไออุ่นที่ได้รับจากคุณนะมีไพ่ของการเริ่มต้นที่ The Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นการเริ่มต้นมีไว้ให้คนที่แก้ไขมีไว้ให้คนปรับเปลี่ยนไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญนะความอ้างว้างคุณคือตอนเนี้ยอาจเป็นฝ่ายเขาที่ในวันหนึ่งที่คุณเดินตามเขาในวันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้วในวันหนึ่งที่คุณหยุดเดินตามเขาเขาหันกลับมาเขาไม่มีคุณอีกแล้วในความรักความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ The High Priestess นะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง อยากกลับมาเป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะ The High Priestess คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังส่งและสื่อสารมาหาคุณในช่วงเวลากลางคืนให้คุณคิดถึงเขาบ้างให้คุณคิดถึงและให้คุณให้อภัยและให้คุณให้โอกาสกับเขาคนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Emperor นะครับชาวเมษธาตุไฟคนที่เป็นคู่กันคนที่เป็นคู่คนที่เกื้อกูลและคนที่เกื้อหนุนเขาอยากกลับมาพบเจอเขาอยากกลับมาพูดคุยเขาอยากกลับมาชดเชยวันเวลาที่ขาดหายไปความรู้สึกที่ขาดหายสิ่งที่เราทำไว้ด้วยกันสานต่อแห่งความรู้สึกสานต่อแห่งความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่จะเขียนความรักความสัมพันธ์ ด้วยกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ